ราชการจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้นายกลวัฒน์ ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง 3 ค่าย ภาคีเครือข่าย และสื่อมวลชน เข้าร่วมทดสอบระบบแจ้งเตือนภัย ผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ Cell Broadcast ผ่านระบบประชุมทางไกล ณ ห้องประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ บกปภช อาคาร 3 ชั้น 5 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีนายภาสกร บุญยลักษณ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธาน ซึ่งเป็นการทดสอบในระดับเล็ก ครอบคลุมพื้นที่นำร่อง 5 แห่งได้แก่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดสงขลา และอาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคาร A และ B ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร สำหรับการทดสอบบริเวณพื้นที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้ เป็นการแจ้งเตือนข้อความผ่านระบบ Cell Broadcast ว่าทดสอบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ. โปรดอย่าตื่นตระหนก This is a test message from Department of Disaster Prevention of Mitigation DDPM No Action Request ตรงเข้าโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องที่อยู่ในบริเวณศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี รัศมีครอบคลุม